สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปั่น เช้านี้ครับมาปั่นจักรยานเสือภูเขาที่ สนามครอสอ่างเก็บน้ำมาบประชันอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี พร้อมแล้วครับไปกันเลย ชิงจุงชิงจุงไปมาถึงก็เจอขอนเลยเว้ย ไอเรามันก็ไม่ใช่ตัวตึงต้องหลบขอนไปก่อนนะกัน ฝนตกด้วยต้องลื่นแน่ๆเลยขอนเนี่ย ข้ามมาตรงๆก็ไม่ยก พอปั่นได้อยู่เนาะ มันก็ไม่ได้ท่วมอะไร มากมายนะ เนี่ย เทคโนโลยีประจอมเก้าลาดกระบัง ตุ๊กแก ตุ๊กแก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  ตุ๊กแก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  ลัมเบอร์กินี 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 ว้าว ยังไม่ลงนิดหน่อยครับผม <laughs> ลัมเบอร์กินี ลัมเบอร์กินี นาริจิตา ชิกุยา Track and the travel along under the track. ขึ้นได้แล้ววะ เฮ้ย น้ำมีเปล่า มันขึ้นลายไหนกันวะ โอ้หญ้า กำลังแตก ต้นใหม่กันเลย ดึงดึงตึ๊ดดึงดึงตึ๊ดดึงดึงตึ๊ด แล้วก็ไม่รู้ โอ้โหนี่ลำโดดเนาะ Oh, it's very nice to jump it up.